แอฟ ทักษอร ผู้ชมน้องน่ารัก แม่แอฟอดใจไม่ไหว เอ่ยปากชมทันที น้องน่ารัก เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดง และนางแบบมากความสามารถที่หลายๆคนน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคุณแอฟ ทักษอร ดารานักแสดงที่โลดเล่นอยู่บนเส้นทางสายบันเทิงมายาวนาน และมีผลงานสร้างชื่อเสียงมากมาย เรียกได้ว่ามีแฟนคลับติดตามและชื่นชอบทั่วเอเชียสำหรับนายพรชิตบุญสถิตภักดี หรือที่รู้จักกันในชื่อ เกาซิงเฉิน เราจะเห็นผลงานของเขาด้วยความน่ารัก และมาพร้อมกับความเก่งมากฝีมือทำให้มีแฟนคลับเอ็นดูและติดตาม ทางช่องทาง อินสตาแกรม มีผู้ติดตามสูงถึง หนึ่ง ล้านเลยทีเดียวจ้า ล่าสุดแอฟ ทักษอร คุณแม่คนสวย ก็ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มนายลงใน อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นระบุว่า แฮชแท็ก สามแซ่บวันนี้ กับน้องเกาซิงเฉิน น่ารัก แฮชแท็ก นาย ไอ เอ็น ที ศูนย์ หนึ่ง ท่ามกลางแฟนคลับต่างกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่นไอจี ทั้งบอกว่า Thank you for taking care of our nine น่ารัก ขอบคุณที่เอ็นดูน้องนายนะคะ พี่แอฟคนสวยของน้อง น้องนายก็น่ารัก น่ารักทั้งคู่เลยค่ะ รอติดตามเป็นต้น